สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Oppo นะคะ เครื่องนี้เป็น oppo F เก้า นะคะ เป็นแบตเตอรี่นะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ เอฟ เก้า นะคะ นี่นะคะ ซึ่งแบตมันบวมนะคะ บวมมากๆเลยนะคะ บวมจนมันโป่งออกมาเลย ปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่เนี้ยมันโป่งออกมานะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมา นะคะ อ่า พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะใส่ฝาหลังกลับไปได้นะคะ อ่า อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะคะ อ่า สังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะไม่บวมดันฝาหลังออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ย มันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพมันก็จะบวมๆ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ แบตไม่หมดเร็ว ใช้ได้เป็นวันเลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo F เก้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ